เราจะทำรายงานของเราให้ น่าสนใจยิ่งขึ้นโดยมีจะต้องมีการใส่รูปหรือโลโก้ลงไป มีการตีเส้นประดับรายงานนะครับที่หัวรายงาน วิธีทำก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เราก็ไปที่ Report ของเรานะครับ ในหน้าออกแบบ Report ก่อนที่จะเอารูปเข้ามาใน Report เนี่ย เลือกที่ Toolbox นะครับ แล้วเลือก Image นะครับ จะเห็นว่าไม่มีรูปมานะครับ การที่จะเอารูปเข้ามาใน Image Control ได้เนี่ย เราจะต้องเอารูปเข้าไป embed ใน Report ก่อนนะครับ เราก็เลือกที่เมนู Report แล้วก็เลือก Embed Image นะฮะ แล้วก็ไม่ยังไม่มีรูปสักรูป เราก็เลือก New Image นะครับ เขาก็จะไปโฟลเดอร์ให้เราเลือกรูปที่เราต้องการใส่ลงไป embed นะ เลือกเสร็จแล้วก็โอเคออกไปนะฮะ ตอนนี้การที่จะเอารูปที่เรา embed เข้ามาใส่ใน image control ใน report เนี่ย เราก็ทำโดยคลิกที่คลิกขวาที่ image นะ เราก็เลือก source นะฮะ default เป็น external อยู่ แล้วก็เปลี่ยนเป็น embedded นะฮะ แล้ว value ก็เป็นรูปที่เราเอาเข้าเมื่อกี้นี้นะครับ รูปก็จะเข้ามาข้างในแล้วครับ จากนั้นเราก็ปรับขนาดที่เราต้องการว่าขนาดเล็กใหญ่ขนาดไหนครับ เราก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ Table เราก็เลื่อนได้นะครับ จะเลื่อน Table เราก็คลิกตรงที่ สี่เหลี่ยมบนซ้ายนะครับ จะเป็นรูปไฮไลท์ขึ้นมาแล้วก็โยกโยกลงมานิดหนึ่ง ก็เป็นตำแหน่งที่สวยงาม นอกจากรูปแล้วเราก็ยังสามารถใส่กราฟิกอย่างอื่นได้ เช่น เส้นนะครับ อาจจะตีกรอบเส้นนะ เลือกสีของเส้นได้นะครับ ความหนา นอกจากเส้นแล้วเราก็สามารถใส่ เช่นสี่เหลี่ยมเป็นกรอบนะครับ เลือกสีได้เหมือนกันนะครับ สามารถเลือกสีรูปเลือกรูปแบบของ ของเส้นได้นะครับ เอากรอบเป็นยังไงเป็นแบบ เป็นจุดๆก็ได้นะครับ อลองรันดูครับ โอเคนะ ก็สวยงามขึ้นนะ